ครับยายเหมือน 7887 น่ะ
โอ้
แต่ว่าบ่ซื้อ ไปซื้อแต่ตัวที่แรก ตัวงวด
เออ
สาวขึ้นมา สาวขึ้นมา
เอาเหีย
เออ สาวเหียขึ้นมา มันติดอ่านตานอยู่ บ่ดิ้นเลยแม่ปลาตัวนั้น
โอ้
สั่งมั่งเลย
อยู่สั่งมั่งเลย
เออ
เอ้า มันสิบ่คือพ่อใหญ่ไหวว่าบ่ ว่า
เออ
เอา คือว่ามันสิเป็นนั่น มันก็เลขเขาแล้วนะ
เออ
75 นะ
เออ เออ
มันสิ ตัวนี้ก็มาตีอยู่ดอกว่าปลาเป็นเจ็ด
เออ
ปลาคอมีเจ็ดมันบ่
เออ เออ
บัดนี้อันแหเป็นแปด
เออ
ก็ตีอยู่กับยายเหมือน 7887 น่ะ
โอ้
แต่ว่าบ่ซื้อ ไปซื้อแต่ตัวที่แรก ตัวงวด
เออ ตัว 75
เนี่ย
โอ้ย
แต่ว่าเจ็ดบ่ผิดเลยเถอะไป
เออ
เจ็ดบ่ผิดเลย ที่สองมาเอาเนาะ
เออ
พอสุดท้ายมา 87 อีกติพ่อ
โอ้
อยู่สั่งมั่งเลยติ
อยู่สั่งมั่งพี่น้อง
อยู่สั่ง
เออ
ห้าวขึ้นมา ห้าวมา ถ้ามันอาจจะดิ้นนี่บ่ดิ้นแม่ปลา
เออ เออ ให้จับเฉยเลย
ดำคือเรือยังยกแหขึ้นนี่ยังบ่ดิ้นอยู่
โอ้
ปาดโทษ ปาดโทษพี่น้องเด้อ
เขาคักๆ
กดติดตามรอไว้
เออ
ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว
ครับผม เอา ฝันจังได เอา
เพราะว่า
ครับผม เอา ว่า
ฝันแล้วพี่น้อง
งวดที่แล้วโค้งสุดท้ายว่าได้มาตาม โอ้ เจ็บมันคักมันแน่
ฝัน เออ
เฮ้ย ฝันเลยก็พอ
ฝันแล้วเมื่อคืนนี้ก็เลย
เอ้ คือเก่าวะ
ฝัน มันสิว่าเป็นเลขหาบบ่ซั่นเด้
มันเป็นจังไดพ่อ
เฮ็ดไม้คันหลาว เอาไม้ไผ่มาเฮ็ดไม้คันหลาวที่หาบตาหาบเขาอะนะ
เออ
เอาไม้ไผ่มาเฮ็ด
โอ้ เตรียมไม้คันหลาวไว้ถ้าหาบเขา
แม่น เฮ็ดงามๆ เด้
เออ ขึ้นกองฟาด โอ้ ขึ้นอันฟ้อนเขาบ่ นี่ก็ล้อมเขา สะล้อมเขา
เออ สิมาเอาเฮ็ดมันไม้คันหลาวแล้วสิมาตามมาหาบเขาใส่ลานนี่นะ
โอ้ ใส่ลาน
ก็คิดอะนะ
เฮ็ดสะล้อมเขาใหญ่ๆ นี่ติ
เออ คือตะกี้ล่ะ
โอ้ คือสมัยเก่าเฮานะ
มันสิบ่หามอีกติ
ได้หาบบ่แม่พ่อบัดนี้
เอ้า อยู่ในนั้นคือยังเฮ็ด คือยังเฮ็ดได้หาบอยู่นี่ล่ะ
จ้า
เพราะว่าเฮ็ดงามเด้ ไม้ไผ่
เออ
เอาเด้ หาบเอา พาหลานหาบ
เฮ็ดไว้ เฮ็ดไว้สอง
เออ
สองไม้
มันสิมาหาบอีกติ
มันสิมาหาบอีกซะบ่ซั่นเด้
หาบกับหาบนี่เด้อนี่
ก็บ่ฝันยาวดีของเขา
เออ
แค่นั้นล่ะ ฝันก็ฝันนั่น
646 แล้วก็มา
คิดว่ามันสิเป็นเลขไอ้ตอนนั้นก็สิเป็น 996 ไป
โอ้
969 จังซี่ แต่เลขสามตัวเลย 969 จังซี่นะ
เออ เออ เออ
นั่นล่ะ
แปดแอมเก้าอีก
เพราะว่าได้เฮ็ดเตรียมไว้ถ้าหาบแล้ว
แม่น
แต่ยังบ่ได้หาบบ่
ก็ว่าตอนนั้นเฮ็ดแล้วมันก็พอนั่นล่ะก็พอเฮ็ดมันก็ลาวนี่มันเลยหัวเมียไป
โอ้
หัวเมีย
เตรียมหาบไว้เลย
แม่น เราได้เฮ็ดห้วยเฮ็ดงามเลยไหม
เออ
ไม่
แหลมหัวแหลมท้ายหั่นบ่
แม่น แหลมหัวแหลมท้ายอะ
เออ
ก็เลยหัวเมียขึ้น เอ้า
มา
ฝันตัวนี่วะ
โอ้
เลขคือมันออกอยู่ใกล้กันคักแท้ซั่นดอก
โอ้
กลับไปกลับมาอยู่นี่
แม่น
เออ
บางหนึ่งมันออกไอ้ 898 เนาะ
เออ
ครับผม
บัดนี้มันก็สิว่าเป็นไอ้ 96 ว่าผู้ชายอยู่ ผู้ชายมัน
เออ
อยู่กลาง
เออ อยู่กลางสิหาบไหม
โอ้
ข่อยเป็นคนเฮ็ดไหม
เออ เออ เออ
นั่นล่ะ
โอ้
ก็เลยว่า มันสิบ่ 969 บ่ จังได๋
โอ้
แต่เลขสองตัวก็สิ 69 96 ไปจังซี่นะ
เออ คันเป็นสองตัวก็ได้
แม่น
โอ้ เห็นว่าเตรียมสิหาบ แต่บ่ทันได้หาบ
บ่ทันหาบ แต่เฮ็ดไม้คันหลาวแล้ว
เออ
เตรียมพร้อมแล้ว
เฮ็ดงานตัวนี้ไม้ไผ่ล้อมพร้อมแขนน่ะ
โอ้
ได้เฮ็ดขาตั้งมันนั่ง
บ่ บ่เฮ็ดขาตั้ง เพราะว่าเฮ็ดแล้วสิใส่ว่าให้ผู้หนึ่งเสียบจังซี่นะ
โอ้ ย่างไปเลย เสียบไปเรื่อย
แม่น นั่นล่ะ
อาจสิเป็น 969 อะติ เพราะว่ามันเตรียมหาบเข้า
แม่น แต่เลขสองตัวก็สิเป็น 6996 จังซี่นะ
โอ้
ฝันขึ้นสดๆ ร้อนๆ
แม่น นี่บ่ แม่น มื้อคืนนี่ล่ะ
ทำการว่าฮู้เว้ย
เออ จังใดก็มาล่ะ ซุมนี้ฝันไปถ่ากัน
ก็บ่คิดว่าสิมาเนี่ยนะ
ฝันขึ้นสดๆ ร้อนๆ เลยติ
แม่น คืนนี่ล่ะ
อุ่นๆ อยู่
เออ มื้อคืน
โอ้
โอ้ โค้งสุดท้ายได้ 7887
โอ้ย 7887
มาจังได๋ก็ว่า มาจังได๋ก็โค้งสุดท้ายมาจังได๋ก็
เอา นี่ว่าปลาบ่อนขึ้นน้ำเพราะยังคว้าเนี่ย เอา บ่คิดว่าเจ้าของสิตึกแหแตกนะ
เออ
ว่าแหแตกนะ ขึ้นไปยืนอยู่เนาะ เดี๋ยวไป บึ๊บขึ้น งุ่นหิงก็มันบ่อนขึ้น
ไพ่ขึ้นติ
แหเน่าเลยล่ะ
โอ้
บวมมับเลย
โอ้
ตอนนี้ก็เลยเห็น พอมันลงแล้วเลยเศร้า จอมเมียน่ะ ดึก ห้าวขึ้นมา ห้าวขึ้นมา บ่ดิ้นบ่หยัง
ติด
พอมาฮอดใกล้ตัวของกันแล้วยกขึ้นสิ โอ้ ต้านต้านอยู่
โอ้ ปลา
ตัวส่ำแขนนี่เนาะ ปลาคอ
โอ้ จูรูอยู่เลย
จูรูอยู่ บ่ดิ้นเลย ปาด ดำคือเลยแล้ว
ที่บ้านของ 87 ว่าแล้วหั่นน่ะ
เออ นั่นล่ะ
กะตีอยู่กับพากันตี เอ้า
ยามเว็น
ปลาเป็นเจ็ดเป็นแปด
พากันไปถ่ายทำบ่
เออ
ยามคะแลงมาก็เลยมานอนมาฝันนั่น
เออ
คืนเดียวเด้อ
เมียก็ตีให้
ยอใส่โค้งสุดท้ายเลยติ
เออ
เขาก็มาเร็วโพดเนาะ
ปลาเป็นแปดก็เลยวาจั่งสิ ปลาเป็นเจ็ดเป็นแปด
ก็บ่คิดว่าสิฝันดอก
เออ
วันหลังฝันมาน่ะ
กันเจ้าของก็บ่ซื้อ
เอ้า เลขตัวนักเก่ามัน ตัวฝันได้ต่องวดมันสิออกนะ ว่าคิดอยู่ก็เลยซื้อแต่ตัวอัน
เออ
75
75 เออ 57 เจ้
แม่น
ต่องวดน่ะฝัน 75
แม่น ได้
สุดท้ายมาได้ 87
สุดท้ายได้ 7887 นั่นน่ะ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
บัดนี้
โอ้ คนฝัน
มื้อคืนนี่ฝันว่าไงก่อนมื้อคืนนี่
มื้อคืนนี่
ครับ
ฝันว่าเฮ็ดไม้คันหลาว ไม้คันหลาวเสียบเข้าเฮานี่
ครับ
หาบ สิหาบเข้านะ เฮ็ดแล้วแล้ว ก็เลยหูเมีย ก็เลยว่า เดี๋ยวคือสิออกหาบอยู่บ่เซาแท้ คิดอยู่
เฮ็ดได้จักอันละพ่อในฝัน อันในคันลาว
ในฝันน่ะ ก็เฮ็ดอันเดียว
ได้อันเดียว
อันหนึ่งมันแล้วไปแล้วนะ อันฝันอันเฮ็ดอันมันไม้ซ้ำพี่ มันยาวว่านี่ ก็สวยหัวสวยท้ายเฮ็ดไอ้อย่างดีพุ่นละ ว่าเสียบเข้ามามันสิมื่นเข้าพอดีสินะ มันสิบ่ได้ฝืดได้หยังนะ เฮ็ดเอาล่ะ
โอ้
ก็เลยว่าเลขงวดนี้มันสิบ่หาบคือเก่าบ่ คิดว่า
16 พฤศจิกานี่แม่นบ่พ่อ
แม่นตัว
หาบเข้านี่ก็เลยเป็น 96 ซะบ่
เข้ามันสิเป็นเก้า ผู้หาบ โอ้ ผู้ชายจังซี่นะ ผู้เฮ็ดไม้คันลาวกับผู้ชายจังซี่ คือตีเป็นหก
น้ำหก
เออ ก็ละน้ำห้าน้ำหก
แล้วคือจังเลขมันออก 6556 เราก็ตีให้แล้ว 6556 ตัวเก่า ตัวเก่า บอกว่าเลขตัวเก่า
โอ้ พ่อก็เลยว่ามันสิมา กันคันแม่นมาเลขหาบนี่ 969
แม่น
คันสองตัวนี่ 69
ว่าจั่งซั่นล่ะ
โอ้
หาบเอาเข้า
หาบเอา
เพราะว่าหาบเข้าเด้
หาบเข้า 69
ว่าสิเฮ็ดไม้คันลาวหาบเข้าเด้
หาบเข้าเด้
เออ 69 เนาะ
อืม
มันเป็นเลขหาบ
เออ พอคนเล่า เล่ายามใดปุ๊บนี่เลขเราปุ๊บสิเป็นหกทันที เราฝันเห็นเรา
โอ้ น้ำหกเลย
สุกว่านั่น ที่ข่อยมั่นใจห้า มันบ่แม่น มันเลยเป็นหกเนาะ
เออ
เนาะ
61 อะติ
สุด
แม่น
สุกเขาหงายปะงัง
เออ
เออ แต่ของก๋วยเตี๋ยวตาหาบัดนี้
แต่ขี้ตีตาหานะ
เออ
161 ก็ตี
เออ เออ อันตอนนั้นก็
บัดนี้ก็เลยว่า
อันหก
969
หนึ่ง
969
งวดก่อน
เออ 614 มันออก 61 อะนะ
เออ นั่นล่ะ
เออ
969 ติ
เออ 969
กำลัง
มาแรง มีอัน
กำลังมา
ครับ มาหลายงวดซ้อนแล้วนี่พี่น้อง
มาหลายงวดแล้ว
เออ
มาหลายงวดซ้อนแล้ว ไม่แน่
ช็อตหลัง ช็อตหลังอีกวัน
ช็อตหลังอีก
ฮะ
ฝันแต่ว่ามันละบ่เป็นตัวเลขได้บัด
มันเป็นไงพ่อ มันเป็นไง
เป็นเขาเจ้าเขายังจัดงาน เขายังเป็นว่าบุญกฐิน เขาเป็นบุญผ้าป่า ก็บ่อยากคนหลายอีหลี
โอ้
มาบ้านนี่บ่พ่อหรือจังได๋ มาบ้าน อยู่วัดหรืออยู่ไส
จักอยู่วัดอยู่ไส แต่ว่าคนหลายอีหลี
เออ
ส่วนมากคนสิใส่เสื้อขาวหลายนะ
โอ้
สายบุญ
เออ
ถามผู้หนึ่งคือยังว่าผ้าป่า ถามผู้หนึ่งคือยังว่าบุญกฐินจังซี่นะ
เออ
คนมันหลาย
เออ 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 เลขเข้าแล้ว
มีหลายก็ อู้ แต่ว่าพ่อเราฝันเห็นบ่เป็นตา
เออ
เป็นได้กินเป็นถ้วยเป็นถ้วย จังแม่นเขาคักแน่เนาะ
นั่นแหละ
ได้ลาบได้หยัง
เออ ได้กินลาบกินหยัง
อันนี้ก็เป็นงานบุญนี่นี่
เออ นี่ก็เป็นงานบุญ
อันนี้งานบุญ
เป็น 95
เอาละฝันว่าเฮ็ดไม้คันลาวแล้ว แล้วไป
เออ
แล้วก็ลุกขึ้นมา ก็มาเหี่ยวสินะ
เออ
ไปนอนอีกก็เลยฝันอีกนะ ฝัน
สองก๊อกว่าซั่นเถาะ
สองก๊อก แต่ว่ามันหังฝันบ่แม่นตัวเลขตัวนี้
เออ
ก็ฝันว่าเป็นบุญเป็น
ไปบุญไปหยังนี่เห็นว่าเลขนี่เข้าแล้วละ แน่นอนเลย
จักแล้วก็
เออ
ได้ทั้งเขาติ
คนหลายอีหลีเด้ มันเดินบักใหญ่ๆ คน แต่ว่าจักบ่มีน้อง บ่เห็นน้องงาน
เออ แต่ว่ามั่นใจที่สุดคือหาบนี่ละแม่นบ่
แม่น
หาบเข้านี่ละ
หาบเข้านั่นล่ะ
มันบ่ 969 ก็ 69
บ่ 95 96
เออ เอา
95 นำเนี่ย
ฮะ 95 นำเนี่ยบ่ เอาสั่น
เอา ยกขึ้นมา
เออ
เอา
ทีมงานก็ได้
เออ
หามานำกัน
ความฝันเด้อ บ่ได้ซื้อก็ได้
เออ
ซอยน้ำหา
อย่าพลาดเด้อว่าติ
หามไว้เนาะแม่ หามไว้
5995
ชัดตัว
เออ กันไว้ในแม่ว่าติ
เออ
ยัง 95 บ่ทันไปอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ เอา
บางทีอาจสิ
โอ้ย เสียดายอย่างเดียวงวดมึงเนี่ย
เออ
โอ้ เอา เอฟซีครับผม
เอากลับหัวกลับหางเอาพี่น้อง
ครับ
เลขหาบครับผม
ครับ
เลขหาบเนาะ
กำลังมาแรงเลขหาบนะครับเนาะ
บางทีอาจสิเป็นหาบ หาบเก้าด้วยนี่
แต่บ่หามันก็สิเป็นตองไว้ซั่นตัวเนาะ
เออ
ว่า 99
599 699 เนาะ
แม่น
เออ แม่นอีหลีนั่นล่ะ
หาบห้า
แต่ว่า
เออ หาบห้า หาบ
แต่ว่าหลายก็สิ มันก็สิเต็มหน้ากระดาษ
เออ เอา โชคๆ มันๆ ครับผม
เอฟซีทุกท่านส่งมา